บัญชีรายรับรายจ่ายก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องเขียน เพราะว่าถ้าไม่เขียนก็จะแบบ ไม่รู้ว่าเจ้าของใช้ตังไปเท่าไหร่บ้างเนาะ เบิ่งถ้วยจานก่อน จะไปล้างรถนะคะ วันนี้ทุกคน น้ำก็หมด น้ำเปล่า เสียงพัดลมอาจจะดังหน่อยหน่อยนะคะ ตอนนี้ไอก็ทำบัญชีเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องพูดคุยกับทุกคนเนาะ กินกาแฟไปด้วย เป็นกาแฟดำนะคะ กินกาแฟดำแล้วก็ใส่หญ้าหวานเนาะ แล้วก็น้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลสิ น้ำมันมะพร้าว ไอเจ็บตานะทุกคน น้ำตาไอไหลนะคะ วันนี้ก็ผมไอก็ ผมของไอเนาะ จะพูดไปถ้าไอไม่สระแค่ 2 วันอย่างเงี้ย ผมไอจะเหนียวอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะทุกคน เออ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าไอก็ไม่อยากจะสระบ่อยนะ ทุกวันเนี้ยที่ผมไอเหนียวไวนะ เพราะว่าหนึ่งคือไอใช้สมุนไพรของออร์แกนิกแชมพูอะนะ มันก็จะไม่เหมือนพวกซันซิล รีจอย แพนทีนอย่างแบบนี้ที่แบบสระแล้วผมจะนุ่มสลวยเลยอย่างแบบนี้นะทุกคน ผมมันก็จะหยาบกร้านหน่อยนิดนึงอย่างประมาณนี้นะ แต่ว่าเราก็ใช้น้ำยาบำรุงเอาเนาะ วันนี้เราจะมาพูดปะกับทุกคนว่า บ่ได้อ้างนะจ๊ะเด้อ วันนี้นะ มาพูดเรื่องว่าเดือนที่แล้วนะคะ ว่าไอได้รับเงินทำ YouTube เท่าไหร่นะคะ ทั้งๆที่ไอลงวันละ 2 คลิปตามที่พี่น้องเห็นเลย แต่ว่ายอดเงินคือเมื่อยพี่น้อง ท้อแท้ ไอบอกเลย คนที่ทำ YouTube ตอนนี้นะคะ คือคนที่แบบว่าเหมือนไอนี่แหละ คือจำเป็นต้องทำ เพราะว่าหนึ่งคือเราเลือกเอามาเป็นงานหลักแล้ว ถึงวันหนึ่งรายรับมันน้อยลง เราก็ต้องทำต่อไป เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเป็นงานของเรานะคะ หลายคนถอดใจนะคะ เพราะว่าหนึ่ง ยอดวิวไม่ขึ้น พี่น้องเห็นเลย แม้แต่คลิปที่แบบว่า เขาเรียกอย่าง คนที่ดังๆ หรืออย่างแบบนี้ก็ถอดใจหลายแฮงนะคะ หนึ่ง คลิปไม่ขึ้น ยอดวิวไม่ขึ้น สอง เงินขึ้นยาก สาม มันมีกฎเกณฑ์ค่อนข้างที่จะเยอะ มันทำให้เราแบบว่าท้อนะคะในการทำ แต่ว่าอายนี่คือจั่งใดก็คือจำเป็นต้องทำ เพราะว่าอะไร มันเป็นงานหลักของอายนะ เงินเดือนจากที่แบบว่าเคยบอกเนาะ สมัยอยู่กับพ่อใหญ่นี่ 50,000 60,000 70,000 80,000 ใช่ไหม มาอยู่ประเทศไทยแรกๆ 30,000 40,000 50,000 ได้นะคะ ทุกวันนี้พี่น้องเอ๋ย อายบอกเลย ได้เดือนละ 20,000 นี่คือบุญหัวอีหลี ได้เดือนละ 20,000 นี่คือบุญหัวอีหลี ทั้งๆที่อายลงวันละสองคลิปนะคะทุกคน และพี่น้องคิดเบิ่งว่าคนที่แบบว่าช่องเล็กๆ อันนี้คืออายบ่ได้ดูถูกนะ อายเว้าให้เห็นภาพ คนที่ช่องเล็กๆ ยอดวิวแบบ 500 600 1,000 อย่างเงี้ย เขาขยันขนาดไหนที่จะต้องไปให้ถึงจุดหมายของเขาอะ ขนาดตัวอาย อายยังท้อนะคะ ยอมรับว่าท้อนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างผมบอก เฮาเหนื่อยนะคะ ในการที่พี่น้องเห็นแค่ 13 14 เขาต้องใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนเพื่อสิตัดต่อ เพื่อสิไปหาคลิปอย่างเงี้ย เพราะคลิปของเรา มันเหมือนแบบว่ามันบ่แม่นแบบว่าคลิปที่ถ่ายรวดเดียว แล้วก็ออกได้เลย มันเป็นคลิปที่แบบว่าเราต้องไปหา เขาต้องเดินทางหลายสิ่งหลายอย่างทุกคนองค์ประกอบมันบ่ได้นะคะเดี๋ยวไอเซเบิ่งเด้อสำหรับคนที่คิดอยากทำ YouTube เพราะว่าตอนนี้ YouTube มันไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อนนะคะ YouTube เมื่อสมัย 3 4 5 ปีที่แล้ว YouTube บูมมาก ช่วงนั้นน่ะ พี่น้องเห็นว่า บางช่องเนี่ยออกรถบางช่องเฮ็ดเฮือนบางช่องแบบว่าซื้อที่ดอกที่ดินเพราะว่าอะไร YouTube มันบูมแล้วเงินง่ายแล้วก็เงินได้เยอะมากอาจจะให้ดูเดือนที่แล้วไอ้ได้เท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่โกหกนะคะ รายได้มันโกหกไม่ได้ในแต่ละเดือนเด้อเดี๋ยวจะให้ดูแผนผังว่าเป็นอย่างไอคือแบบเริ่มสิท้อในการเฮ็ด YouTube แล้ว แต่มันก็จำเป็นต้องทำเพราะว่าอะไรหนึ่งคือใจรักสองคืองานของเราสามคือไอก็อยู่กับพี่น้องมานานแล้วนะ ความที่แบบว่ามัน เคยอย่างไร ลดลดลดลงเรื่อยนะพี่น้องสิเห็น เห็นบ่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อ เห็นบ่ พี่น้องเห็นไหม เนี่ยใช้ให้เบิ่งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะ แรกๆเนาะเดือน ตุลาเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่นะ ก็ถ้าสมมุติว่า 900 800 อย่างเงี้ยพันอย่างเงี้ยไออยู่ได้นะทุกคน ก็ถือว่าไม่ลำบากมากเดือนละ30,000อย่างเงี้ย แต่พี่น้องเดือนล่าสุดเนี่ยเดือนกุมภาเนาะเพราะว่าเดือนมีนายังไม่ได้นะ เดือนมีนานี่วันที่ 20 กว่าแล้วไอ้เพิ่งได้300ดิ300เหรียญ นั่นก็คือตกแค่ว่า บ่ฮอดหมื่นอ้าวหมื่นเดียว มันเป็นไปได้บ่แต่ว่ามันยังมีระยะเวลาอีกประมาณ 10 วันเผื่อจะไปถึงสิ้นเดือนเนี่ยไอก็อาจจะได้อยู่ประมาณ 500 อยู่นะ ไอได้ 526 เหรียญนะคะ 526 เหรียญเดือนที่แล้ว 526 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้คือไอรับเมื่อวันก่อน วันสองวันก่อนเนาะ อันนี้คือไอว่าให้เห็นภาพนะคะว่าการทำ YouTube มันไม่ได้เงินเหมือนแต่ก่อน มันไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อนเด้อ ได้เงินอยู่ที่ 18,424 บาท 1 สตางค์ นี่คือลง 2 คลิปต่อวันนะคะ2คลิปต่อวัน เกือบจะทุกวันเลยไอดีดเจ้าของน้อยมากที่ไอจะไม่ลง คือพี่น้องเห็นแล้วไอก็ลงลงลงเนาะ แล้วก็เอาเวลาไปทำเพจ เพจนี้ก็คือยังไม่ผ่านนะ เออ เดี๋ยวไอให้เบิ่งยอดวิวของไอก็อยู่ที่นะ 3,000 4,000 บูมเนี่ยก็5,000 6,000 10,000เนาะ ถ้าสมมติว่าอันใดที่เฮาเว้าเกี่ยวกับความรู้สึกของเฮาอย่างมีพี่น้องก็สิมาให้กำลังใจคลิปนั้นก็จะทำให้ไอน่ะ มี เขาเรียก
หลายคนเตือนไอว่าน้องอาย
เป็นแบบ รายรับเยอะขึ้นนะคะ อาจจะเป็น 10 20 30 เหรียญนะคะ แต่ว่าคลิปทำมาหากินเนี่ยไอบอกเลยว่า ได้ประมาณ 3 เหรียญ 4 เหรียญ 5 เหรียญนะถามว่าเราลงทุนไหม เราลงทุนมากกว่าคลิปที่เรามานั่งพูดด้วยนะ ลงทุนมากกว่าคลิปที่เรานั่งพูด แต่คนเรานะคะ เขาก็อาจจะรู้เรื่องว่าเออน้องไอเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมน้องไอไปถึงไหนแล้วพ่อใหญ่เป็นจากไหนแล้วเขาก็จะชอบแบบว่าเออให้ไอมาคุยอย่างแบบนี้จะทำให้เราได้ตังค์กว่านะคะ โดยที่หนึ่ง เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยคลิปพูดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องตั้ง ข้อ หัวข้อว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะคะ แล้วพูดยังไงให้มันไหลลื่นให้คนได้รับฟังจนจบแบบนี้พี่น้องให้ฮอด 12 13 นาทีเยอะเกินไปเขาก็จะรำคาญ เขาก็สิเบิ่งให้เฮาบ่ข้ามโฆษณาให้เฮาจนจบนะคะ มันทำให้เรานะมีรายได้นะคะ ตัวนั้นนะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นบ่ คลิปตัวนี้นะคลิปที่ไอ้นั่งพูดแล้ว นั่งพูดแล้ว นั่งพูดที่มียอดวิวประมาณ 20,000อ่ะไอได้ 30 เหรียญนะคะ แล้วพี่น้องเข้าใจบอกว่าทำไมคนบางคนเขาถึงแบบว่ามานั่งพูดมากกว่าการไปนั่นไปนี่ แล้วทีนี้ไอให้เบิ่งคลิปแบบทั่วไปที่ เอาตัวนี้ซะ ไปหาดอกกระเจียวเนาะ อันนี้คือให้เห็นภาพเลยว่าคนที่ยังคิดอยากทำ YouTube เนี่ย จะโอเคไหม มันโอเคไหมน้องอายหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย อันนี้ก็คิดเอาเองนะ อันนี้ก็คือ 5 เหรียญนะคะ 5-6 เหรียญใน 6,000 วิวนะทุกคน ถ้าสมมติ 3,000 วิวล่ะ น้องอายได้เท่าไหร่ วันนี้เฮามาว่าแบบเปิดปากแบบบ่ต้องอาย ถามได้คุยได้ เพราะว่า อายจะบอกว่าคลิปอย่างไรทำแล้วได้เงิน คลิปอย่างไรคนสนใจ เหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่า คลิป การแบบทำมาหากินอย่างเงี้ย คนเขาจะดูตลอด คนจะเข้ามาตลอด แต่คลิปที่เราพูดคุย สารทุกข์สุขดิบเรื่องพวกนั้นพวกนี้อย่างเงี้ย อย่าทำบ่อยนะคะ คนเขาจะรำคาญ อาทิตย์หนึ่งมาอัปเดตทีหนึ่ง 2 อาทิตย์มาอัปเดตทีหนึ่ง เขาก็จะมารับชมรับฟังให้เรา เพราะว่ามันเป็นการที่แบบว่าเขาอยากรู้ชีวิตของเราว่าเป็นยังไงยังไง แต่ถ้าสมมติถ้ามาว่าเรื่องดราม่าทุกวันเรื่องที่แบบว่า เรื่องชีวิตทุกวันอย่างเงี้ย คนเขาจะไม่เข้ามาดู นานๆถึงจะมาพูดอย่างเงี้ย คนเขาจะให้ความสนใจนะคะ มันก็จะทำให้เราได้รายรับจากตรงนั้นบ้างนะคะ เยอะกว่าคลิปปกติ อันนี้คือเรื่องจริงเอา อันนี้คลิปแกงหน่อไม้เด้อ ไอซิให้เบิ่งว่าคลิปแกงหน่อไม้ไอได้เท่าไหร่ คลิปแกงหน่อไม้เกือบ 4,000 วิว คลิปแกงหน่อไม้ เกือบ 4,000 วิวบ่ได้ฮอด1เหรียญ ได้ 86 เซน20กว่าบาท แกงหน่อไม้จะซื้อหน่อไม้ได้ จะซื้อหน่อไม้ได้ จะซื้อกระดูกหมูได้ จะซื้อทุกอย่าง นะคะ ฉะนั้นคนที่เขาทำคลิปอย่างเงี้ยเขารู้ว่าคลิปแบบไหนสามารถทำเงินได้ แต่สิ่งที่เราทำคืออย่าทำบ่อยนะคะ นานๆเขาจะมาอัปเดตชีวิตของเขาเคยบอกนะคะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตทุกวันนี้การทำ YouTube มันไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อน YouTube นี่ที่เฮ็ดแบบโอ้พี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เนี่ย แต่ละเดือนเนี่ย ช่องของอายน่ะ อายบอกเลยว่าช่องของอายไม่เคยติดแดงติดเทานะคะ ติดแดงติดเทาในที่นี้คือ ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้นะ ตรงคนติดตามตรงนั้นตรงนี้ตรงวิเคราะห์เนี่ย มันเป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะดีเสมอนะคะ แต่ช่วงพักหลังๆนี่เงินกะบกจากเหลือ 900 800 700 800 เหลือ 300 400 อย่างเงี้ย เฮานี่ท้อนะคะ ทั้งๆที่เราเอาเวลาไปเท่ากัน คืออ้ายบอกนี่ อ้ายเจ็บหัวตานี่ เจ็บตาย้อนหยัง จ้องอยู่แต่กับโทรศัพท์นะคะ จ้องแต่อยู่กับโทรศัพท์ อยู่กับมันทั้งมื้อทั้งเว็นทั้งคืนนะคะ เมื่อคืนนี้ก็นอนตี 2 นอนตี 2 แล้วเฮ็ดให้เฮานี่ตื่นสาย ตื่นสายย้อนหยัง เฮานอนดึกเด้ซะ สุขภาพไม่ได้ สุขภาพตาบ่ได้ สุขภาพจิตใจเฮาก็บ่ได้นะคะ ทำแบบว่าทำให้เป็น daily day เหมือนทุกคนก็ไม่ได้ เพราะว่าตื่นสาย นอนดึกตื่นสายอย่างเงี้ย เพื่อสิเริ่มต้นชีวิตอะเที่ยงล่ะ บ้านเมืองเริ่มต้นชีวิต 6 โมง 7 โมง เฮาเริ่มต้นชีวิตเที่ยง จบไปตี 1 ตี 2 งานตัวนี้นะ ถ้าสมมติว่าใครอยากเอามายึดเป็นอาชีพจริงๆนะ มันเป็นการที่แบบว่าค่อนข้างที่จะทำลายตัวเองนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีทีมงาน ถ้าคนเขามีทีมงาน มันก็ไม่ได้ยากลำบากหรอกทุกคน แต่ว่าเงินของเฮามันน้อย สิไปให้มีทีมงานแบบดูมันดูเวอร์วังเกินไป เฮ็ดเองนะคะ เฮ็ดเอง ตอบเอง ตอบเอง บางครั้งก็คือหน้าปกก็ให้น้องโบช่วยบ้าง เวลาที่เหลือ โดดไปไส โดดไปเพจนะคะ มันเหลืออีกจักหน่อย อยากไปไสบัดนี้ เห็นน้องสาวไลฟ์ติ๊กต็อกได้มื้อละพัน อยากไปอีก สรุปแล้วคือถ้าสมมติอ้ายเฮ็ดทุกอย่างไปเนี่ย อ้ายไม่มีเวลาเลยนะคะ อ้ายไม่มีเวลาเลย สุดท้ายแล้ว คือเขาบอกแล้วว่าเงินไม่สำคัญ อย่าสู่เว้านะคะ นี่โตอ้ายนี่ เอาสุขภาพเจ้าของนี่มาแลกกับอิหยัง แลกกับเงินนะคะ ได้เงินแล้วไปเฮ็ดหยัง ก็ไปรักษาเจ้าของนะคะ ในมื้อที่เจ้าของแบบทรุดบ่สบาย เพราะหยัง หนึ่ง มันต้องพักผ่อนไม่เพียงพอ มื้อหนึ่งแบบว่าตาเจ้าของแบบว่ามันรู้สึกว่าไม่โอเคแล้ว เหมือนสายตาของอ้ายตอนนี้มัน 120 กับ 75 หรือ 101 กับ 75 นี่แหละ อ้ายจำไม่ได้ การตัดแว่นตาของอ้าย อ้ายแบบว่าอยู่ร้านทั่วไปนะคะ เพราะว่าอ้ายคิดว่าตาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญ อ้ายก็อยากให้แบบความสำคัญกับมันนะคะ อ้ายก็ต้องไปเอาแบบว่าที่กรองแบบแสงจากคอมพิวเตอร์นะ แต่ก่อนมันก็จะกรองแสงจาก UV แต่ตอนนี้อ้ายบ่มัก เพราะว่าอ้ายบ่มักแบบว่าเปลี่ยนเลนส์สีดำ ตัดครั้งหนึ่ง 14,000 15,000 นะคะ ในอย่าง OT Optical แม่นบ่นะคะ บางครั้งอ้ายก็ไปแว่น Beautiful อย่างเงี้ย การตัดในอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแพง แพงเพราะว่าอะไร หนึ่ง กรอบก็ถือว่าแพงแล้ว บางเทื่อก็เป็นกรอบของ Ray-Ban กรอบของนั่นของนี่ มันไม่เหมือนแบบว่าเราไปตัดตามตลาดนัดหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าการตัดอย่างเงี้ยเราเสียเยอะก็จริง แต่ว่ามันเป็นการเซฟสายตาของเรานะคะ ตัดครั้งหนึ่งเราก็ต้องไปเช็คตาทุกครั้งนะคะ เขาสิ 6 เดือนเขาสิโทรแล้วว่า คุณลูกค้าคะ คุณขวัญประภา คุณผู้หญิงแบบเนี้ย เขาสิเว้าม่วนนะคะ เข้ามา ตรวจสายตานะคะ มาเช็คแว่น มาทำความสะอาดแว่นได้นะคะ ที่สาขานั้นอยู่ใกล้บ้านของคุณเนี่ยประมาณนี้ นั่นแหละค่ะ สุดท้ายเฮาหาเงินเพื่อหยัง เพื่อที่สิมารักษาเจ้าของ อันนี้คือเรื่องจริง สุดมาย้อนหยัง นอนดึก บัดสุดท้ายเข้าโรงพยาบาล เอาเงินตัวนี้แหละบ่พอซ้ำนะคะ ทางที่ดีนะคะ ทุกคนจ๋า เฮ็ดประกันไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ทำประกันไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นหยังอายคือว่าแบบนั้น หนึ่งเลย เวลาที่เฮาบ่สำบายหรือเฮาแอดมิดแบบเนี้ย ประกันช่วยเราได้นะคะ ประกันเป็นทางออกสุดท้ายที่ช่วยเราได้ ตอนนี้เราอายุยังอ่อนยังหนุ่ม ทำประกันอย่างเงี้ยผ่านแน่นอน อายุที่เราแก่มานะคะ ถ้าเราไม่ได้รู้จักกับตัวแทนประกันจริงๆ ความผ่านยากนะคะ เจ็บโรคร้ายอย่างเงี้ยเขาก็บ่รับแล้วนะคะ เจ็บโรคร้ายเขาก็ไม่รับแล้ว การทำประกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ เรามีโรคประจำตัวเราทำไม่ได้แน่นอนนะคะ นอกจากว่าตัวแทนเขาอยากขาย เขาซ่อยเฮา คือสมัยตอนที่อายเป็นตัวแทนของประกัน Samsung Life Insurance อายซ่อยลูกค้าเพราะว่าหยัง หนึ่งคือมันมีความแบบว่าอะลุ่มอล่วยกันได้นะคะ เฮาฮู้กัน เฮาก็อยากได้แบบว่าคอมมิชชั่นนะคะ ในการที่เฮาขายเคสเคสหนึ่งเนี่ย ค่าคอมมิชชั่นในการเป็นประกันเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใน 1 เดือนเราสามารถขายได้ 5 กรมธรรม์อย่างเงี้ย เราได้เงินแบบ 4-5 หมื่นได้สบายเลยนะคะ สมัยก่อนนะ แต่ทุกวันนี้อายก็ไม่รู้ แต่อายก็ออกมาแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ อายเราบอกเลยว่า หนึ่ง สิ่งที่ทำคือ เวลาที่คนทำงานหนักๆอย่างเงี้ย ทำประกันไว้ ไม่เดือดร้อนใคร เข้าโรงพยาบาลไม่เดือดร้อนใคร ผ่าตัดไม่เดือดร้อนใคร อันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อายถึงบอกว่า บางครั้งเนาะ อีหยังแบบนี้นะ อายก็เคยคิดนะ อายเคยคิดที่แบบว่า อายอยากเอาเด็กคนคนหนึ่งอะเอามาเลี้ยง แต่อายคิดฮอดอนาคตว่าอายสิเลี้ยงได้บ่ โดยทั่วไปคนทั่วไปเขาก็เลี้ยงได้อยู่แล้วนะคะ นั่นแหละ อายคิดเยอะเกินไป ขนาดว่าอายนี่เนาะ บรรทัดฐานก็อาจจะมีเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงอย่างเงี้ย อายยังคิดเยอะแล้ว อีก 10 ปีอายสิกินหยัง การที่เฮาโตผู้เดียวเนี่ย เฮาคิดหลายกว่าสองคนแน่นอนนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเฮ็ดประกันให้เจ้าของนะคะ อย่าไปเดือดร้อนไผนะคะ อายเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เป็นไวรัลใน TikTok บอกว่าถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งตาย เพราะว่าการตายหนึ่งครั้งใช้ตังค์เยอะมาก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ คนที่ตายตายไปนะคะ สิ่งที่แบบว่าคนทั่วไปในประชาชนคนทั่วไปในหมู่บ้านเขาเห็นคือหยัง พนักกิจศพบ้านอายเอิ้น สอง กองทุนหมู่บ้าน สาม วันละบาทอย่างนี้ เวลาที่เราเสียชีวิตไป เงินพวกนี้จะช่วยเยียวยาเวลาที่เราจัดงานศพ จัดงานศพบ่แม่นว่า 2-3 พันจบนะทุกคน จัดงานศพแต่ละครั้งแพงนะคะทุกคน อย่างเบสิกเอา 3-4 หมื่นบ่ไปไส 30 เอ้ย 90 วันก็แจกแล้ว ก็เสียเงินอีก คนที่ไปไปไปนะคะ คนที่อยู่นี่ลำบาก สิ่งที่เราทำคือเราไม่อยากให้คนที่อยู่เขาลำบาก เขาถึงบอกว่าเวลาตาย ตายเมื่อพร้อม แต่คนเฮามันก็เป็นไปไม่ได้ มันเลือกตายไม่ได้ มันเลือกเกิดได้นะ ถ้าสมมุติว่าเฮาสิเกิดใน 5 มื้อ โอ้ย มื้อมันบ่งาม เฮาสิเกิดมื้อนี้ ผ่าจ้า ขอวันนี้ได้ไหม ผ่าได้ไหม นั่นแหละ มันเลือกตายไม่ได้ไงนะคะ แต่มันเลือกเกิดได้ นั่นแหละค่ะ อายก็พูดไปเรื่อยเปื่อยสไตล์ของอายว่า เดือนนี้ YouTube ได้เท่าไหร่เนาะ มาพูดปะกับทุกคนนะคะ การทำ YouTube สไตล์แบบไหนบ้าง คนจะได้ไม่เบื่อ บางครั้งการทำมาหากินอย่างเงี้ย ยอดวิวมันน้อยก็จริง แต่สู้ต่อไปทุกคน ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดดราม่าทุกวัน คนเขาเบื่อนะคะ แล้วก็ต้องทำสลับไปไดอารี่ชีวิตประจำวันของเรานะคะ กินนะคะ ไปหาอยู่หากิน พูดคุยกับทุกคน ไลฟ์สดบ้าง แต่ไลฟ์สดเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยจะไลฟ์เลยแหละใน YouTube ส่วนมากแล้วอายก็จะไปไลฟ์อยู่ที่แฟนเพจของอายนะคะ อายจะดันให้มันผ่าน เพราะว่าอะไร อายทุ่มกับมัน เวลาอยู่เพจนี่หลายกว่าอยู่ YouTube อายคิดว่าอายจะทุ่มกับมันให้มันผ่านไปให้ได้นะคะทุกคน จั่งใดอายขอบคุณทุกคนนะคะ ที่บ่เคยถิ่มบ่เคยปะอาย อายเฮ็ดคลิปอิหยังพี่น้องก็เบิ่งให้อาย ถึงวันนี้มาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่ยอดวิวแบบต่ำมากนะคะ พันก็มีนะคะ 1,000 วิวก็มี แต่อายก็ยังไม่ท้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอายมีพี่น้องเป็นกำลังใจให้อายนะคะ เหมือนคลิปล่าสุดพี่น้องบอกว่า เออ อยู่เป็นกำลังใจให้น้องอายนะ สู้ต่อไป น้องอายเข้มแข็งได้วันไหน น้องอายเดินต่อไปนะ อายขอบคุณหลายๆ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ ด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณที่มีให้อายเสมอมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย